บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนกับแนวคิดเพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ยเน้นในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลิตบัณฑิตทางด้านปฏิบัติเป็นหลัก สามารถที่ทำสิ่งที่เป็นนวัตกรรม แล้วก็ใช้สมองในการพัฒนาในสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นได้
สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนก่อตั้งโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเพื่อร่วมสร้างและส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อความสุขของชุมชน
สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีชุมชนเนี่ยเจตนาคือเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงและเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเราก็เลยมีเครื่องมือก็คือตัวคลังความรู้ชุมชนที่เป็นรูปแบบที่ไม่ซ้ำแบบกับห้องสมุดเดิมๆที่มีอยู่เป็นองค์ความรู้ที่พร้อมใช้เช่นเป็นอาชีพชาวบ้านที่ประกอบอาชีพอื่นแล้วประสบความสำเร็จเราก็มาจัดหมวดหมู่มาโชว์ไว้เขาก็มาถึงเขาก็มาตรวจดูได้เลยอ้อแบบนี้เข้ากับเขาได้ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ตัวที่2ก็คือตัว mobile unit เราก็ไปหาเขาแบบรถฉายหนังเล่สมัยเมื่อก่อนกิจกรรมที่รถเนี่ยมีอบรมมีอะไรเนี่ยรถเราสามารถถ่ายทอดสดเป็นสัญญาณทีวีในรอบรัศมี1กิโลขณะเดียวกันก็ลิงก์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตให้เขาพูดคุยข้ามภูมิภาคแล้วเขาก็แลกเปลี่ยนกันเขาก็พัฒนาต่อยอดได้ครับ
และด้วยปรัชญาใช้ความรู้เป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมสถาบันแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสถาบันสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนสังคมให้เติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนไทยเบฟขอบันทึกสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนกับแนวคิดเพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็งเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน